จะไม่ยอมให้ไปไกลกว่านี้ละ จะไม่ยอมให้คลายผนึก ของคุณไอจีหรอก
ฉันจะช่วยคุณพี่ไอจิกลับมาให้ได้
Holy Prominence Prison Stand up เลอแวนการ์ด
Stand up Vanguard Energy Riser
โคโรนากาลิเบเรเตอร์
ไรที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คำสาบานของเปลวเพลิงสีคราม
จบ turn ที่หกมี damage สามต่อสอง นายแกร่งกว่าที่เซราบอกเอาไว้ซะอีก
ฮะ เพราะว่าฉันมีเหตุผลที่จะแพ้ไม่ได้ไงเล่า อย่างคุณพี่ไอจิ ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคยคิดดูถูกคู่แข่งเลยสักครั้ง เป็นคนที่ใจดีและคอยดูแลฉันมาตลอด เป็นคนที่คิดถึงพวกพ้องยิ่งกว่าใครๆทั้งนั้น แน่นอนว่าฉันนับถือคุณพี่ไอจิในฐานะ fighter แล้วก็นับถือเหมือนเป็นพี่ชายแท้ๆด้วย เพราะงั้นฉันจะต้องพาเขากลับมาให้ได้
นับถือคุณไอจิขนาดนั้นเชียว แต่ว่าสำหรับ Quarter Knight อย่างพวกเราแล้ว คุณไอจิก็เป็นคนที่สำคัญมากเหมือนกัน
ถ้างั้นทำไมถึงต้องผนึกเขาไว้ด้วยล่ะ
เพราะมันคือความต้องการของคุณไอจิ คุณไอจิได้เลือกที่จะอยู่ในผนึกตามลำพังไง
มันไม่จริงสักหน่อยอะ พวกนายเองก็เห็นว่าคุณพี่ไอจิเป็นคนสำคัญไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นทำไมถึงปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวล่ะ เพื่อนนะมันต้องผ่านช่วงเวลาสุขทุกข์ด้วยกันสิ นี่สิถึงจะเรียกว่า mate อะ ขอซิกเมดอย่างยิ่งใหญ่ แสงสว่างแห่งดวงดาวสีฟ้าที่ถือกำเนิดขึ้นในอวกาศอันมืดมิด แมกมาสีแดงเพลิงที่สั่นสถานดวงดาวสีแดงจุติสถานฟ้าดินสุดยอด super ultra special power Ultimate Riser Dual Flare ฉันขอลีเจียนอย่างยิ่งใหญ่ พวกเราขอเดิมพันทุกๆอย่างที่มีเพื่อคุณพี่ไอจี ไม่ว่าใครจะมาขวางก็จะไม่ยอมถอย จะก้าวไปข้างหน้า แล้วช่วยคุณพี่ไอจีกลับมาให้ได้
ป้องกัน
คุณพี่ไอจีก็คือ mage ไม่ว่าเมื่อไรเขาก็อยู่กับพวกเราเสมอ Legion Attack ของฉัน Legion Skill Ultimate Raiser Mega Flare ได้ critical เพิ่มหนึ่ง นอกจากนั้น skill ของ Ultimate Raiser Dual Flare ที่เป็น rear guard stand จากนั้นพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน Ride Trigger Check Draw Trigger ให้ Mega Flare ที่เป็น rear guard ได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จากนั้น Draw ไปเลย Mega Flare Dual Flare ยังไม่จบ skill ของ Ultimate Raiser Mega Flare stand rear guard ขึ้นมา Ultimate Raiser Mega Flare Ultimate Raiser Dual Flare โจมตีได้ ตอนนี้ห้า damage อีกแค่ damage เดียว โจมตี Ultimate Raiser Mega Flare ไปเลย
ป้องกัน
หน่อยเนี่ย ยังจะป้องกันได้อีกเหรอ หน่อย จบเธอแล้ว
ทำได้ถึงขนาดนี้เชียวแปลว่าเปลวเพลิงที่ลุกโชน อยู่ในหัวใจของนายมันไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะ
นี่มันไม่ใช่พลังของฉันคนเดียว เพราะสายสัมพันธ์ของเบสก็ได้มอบพลังให้ฉันด้วยเหมือนกันไงล่ะ
Final Turn
ฮะ
Call จะไม่ให้ใครเข้าใกล้คุณไอจิได้เด็ดขาด ฉันจะปกป้องผนึกเอาไว้ให้ได้ ถึงจะต้องแลกด้วยชีวิต ซีกเบต จงมอบค้อนเหล็กแห่งการพิพากษาให้แก่ผู้ที่ผิดสัตย์สาบาน Liberator แห่งคำสาบานอัลโกเวล Legion
มาเลย
เปลวเพลิงสีฟ้าและเพลิงแห่งคำสาบานได้ประสานรวมกันเป็นหนึ่ง และจะเผาผลาญทุกสิ่งจนไม่เหลือซาก เปลวเพลิงสีคราม Persona Flame Blue Linkage Superior Call เมื่อ unit ที่มีชื่อเดียวกับ unit ใน Vanguard Circle ถูก call ลงมาในสนามจากกองการ์ด Prominence Call จะได้รับพลังกับ Critical เพิ่มขึ้น Skill ส่งผลต่อเนื่อง โคโรนากรได้พลังเพิ่มเป็นห่วงโซ่ที่ไม่จบสิ้น ลูโน่
พลังเพิ่มขึ้นสี่ใบเลยเหรอ
เปลวไฟทั้งสองรวมกันเป็นหนึ่ง นี่แหละคือพลังของเปลวเพลิงสีคราม Legion Attack
อ๋อ
Drive Trigger Check Critical Trigger ส่งพลังให้อาโกรเวลที่เป็น rear guard ส่ง critical ให้ vanguard
สาม critical
ลาขาดแล้วนะคาซึรากิคามุย
Damage trigger check ไม่ยอมให้จบแค่นี้หรอกนะเพื่อ maid ทุกคน แล้วก็เพื่อคุณพี่ไอจีด้วย โถ่ยอีกแค่นิดเดียวเอง ขอโทษด้วยนะทุกคน คุณพี่ไอจี
คาซึรากิคามุย คุณไอจิต้องการที่จะถูกผนึก นายไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองหรอก
หนวกหูนะอย่างนายจะไม่เข้าใจอะไรเล่า
และตามที่ตกลง นายจะต้องถูกลบความทรงจำที่เกี่ยวกับคุณไอจิทั้งหมด
ฉันไม่มีทางลืมเด็ดขาด จะลืมไปได้ยังไง และถึงฉันจะแพ้แต่เมดคนอื่นๆก็จะมาจัดการกับพวกนายแล้วจะคลายผนึกของคุณพี่ไอจีออกเอง เมดทุกคนของฉัน ถึงความทรงจำของฉันจะหายไปแต่ความรู้สึกมันจะไม่หายไปไหนนี่แหละคือสายสัมพันธ์ของเมด
Memory Judgment
เงื้อเงื้อ ฉันขอร้องล่ะใคร
เมดงั้นเหรอ แต่ว่าจะยอมให้คลายผนึกออกไม่ได้ คุณไอจิไม่ได้ปรารถนาให้เป็นแบบนั้น
อืม อืม เอ๊ะ นี่เรา มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
โย่ขมุย
ฮะ
เรามาสู้กันดีกว่า
โกคิ
ขโมยจัง
ชิบ
จะหลบทำไมล่ะเนี่ย
ฉันมีคนสำคัญของฉันอยู่แล้วอ่ะ
ใครอะเป็นใครบอกฉันมานะ
เออ นึกไม่ออกเลยแฮะ เขาจะคอยอยู่ข้างๆ คอยดูแลฉัน แล้วก็พึ่งพาได้ตลอด เป็นคนที่สำคัญมากๆ
อะไรกันก็ฉันเองไม่ใช่เหรอ ปากไม่ตรงกับใจสินะขโมยจัง
ไม่ใช่เธอสักหน่อยอะ
อ้าวฮึบมา
โธ่เป็นคนขี้อายไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเนี่ย
อืม
เฮ้ย จะต้องเดินอีกไกลแค่ไหนเนี่ย คนอื่นๆเป็นยังไงกันบ้างแล้ว
ใจเย็นก่อนอิชิดะ
อะไรเล่าตอนนี้ทุกคนถูกจับแยกกันหมดนี่นายไม่เป็นห่วงเลยหรือยังไงอ่ะ
ทุกคนจะต้องไม่เป็นไรแน่ เชื่อฉันสิ มีอะไรเหรอ
คือ นั่นสินะ พวกเราก็คือเมด เมดย่อมต้องเชื่อใจเมดสิ
อืม
ฮะ ไก่ยาว ใคร ดูนั่น
เออ ไอจิ
หยุดอยู่แค่นั้นแหละ
ฮะ
ฮะ
เก่งมากที่พวกนายมาถึงตรงนี้ได้ แต่ฉันจะไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้คุณไอจิได้แน่ ลองดูนั่นสิ
เออ
ฮะ ฮะ
ไอ้นั่นมัน
ไม่มีใครเข้าไปในนั้นได้เด็ดขาด จนกว่าผลึกจะถูกคลายออก
น้อย รีบคลายผนึกของไอจิเดี๋ยวนี้เลยนะ
ลำพังแค่ฉันคลายผลึกไม่ได้หรอกเพราะกุญแจทั้งสี่ดอกมันอยู่กับ Quarter Knight แต่ละคน
หมายถึงถ้าเอาชนะควอเตอร์ไนท์ได้ทุกคน ผนึกก็จะคลายออกเองสินะ
ถูกต้อง แต่ mage ที่ยังเหลือรอดอยู่ มีแค่พวกนายสองคนเท่านั้น
ว่าไงนะ
ส่วนผลึกอีกสามส่วนก็ยังอยู่ดีหรือก็คือ mage อีกสามคนนอกจากพวกนายถูกลบความทรงจำไปหมดแล้ว มาสิ พวกนายมาสู้กับฉันแล้วจะได้ลืมเรื่องของคุณไอจิไปให้หมด ใครจะเป็นคนสู้ก่อนล่ะ
อิชิดะ ฉันขอจัดการเอง
เข้าใจแล้ว ฝากด้วยล่ะใคร อ่ะฮะไอ้นี่มัน นี่นายขี้โกงนี่วะจะพาไปที่ไหนอีกเนี่ย
สบายใจได้ ฉันไม่หนีไปไหนทั้งนั้นแหละ ก็แค่ขอย้ายสถานที่นิดหน่อย จะได้ไม่รบกวนการนอนหลับของคุณไอจิ ไคโทชิกิ นายมาที่นี่ทำไม น่าจะได้รับข้อความของคุณไอจิแล้วนี่ ว่าเขาไม่อยากเจอพวกนายนะ
ได้ยินเต็มสองหูเลย แต่เมจจะต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมหัวเราะร่วมร้องไห้ไปด้วยกัน ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ไอจีได้สอนให้พวกเราได้รู้ พวกเราจะคลายผนึกของไอจีออก เพื่อจะได้ก้าวเดินไปพร้อมไอจีในฐานะเมจ
ไคโทชิกิ นายไม่ได้เข้าใจอะไรเลยสินะ ว่าคุณไอจิเลือกที่จะผนึกตัวเองไว้ด้วยความรู้สึกแบบไหนกันแน่ Holy Prominence Vision
ฮะ ฉันขอร้องละใคร แก้แค้นให้ทุกคนทีนะ
มิวะ โทคุระ คามุย Stand up
Stand up เลอ
เนอะ
แวนการ์ด
มังกรเหนะทินเนอร์สเปียร์ดาโกคิด
โคโรนาการิบเรเตอร์ คาเงโร่เปลี่ยน deck แล้วงั้นเหรอ
ไร แล้วก็มองโกโจ
จะ deck ไหนก็ไม่ต่างกันหรอก ไร ลิเบเรเตอร์นักล่าที่รวดเร็วโจเซฟ โจมตี
ทำไมไอจิถึงได้เลือกที่จะผนึกตัวเอง
นายยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ
หมายความว่ายังไง
เรื่องนั้นลองถามตัวเองดูสิ
ถ้าไม่อยากตอบแล้วก็ ฉันจะเอาชนะนายแล้วไปถามกับไอจีเอง ไร มังกรไหนะ วอลวินดราก้อน คอ โจมตี
ไม่ให้ไปหาคุณไอจีหรอก และเป็น Liberator แห่งความไม่ย่อท้อเครดิต คลอ โจมตี Drive Trigger check Heal Trigger
เย้ย่า
ลอฟูทรัมเปเตอร์โจมตี
เปลวเพลิงที่หมุนวนจะนำมาซึ่งหายนะ ไรมังกรเหนะ วอเท็กซ์ดราโกนิล Call skill ของเบเนสเลเซอร์ retire บรูโน่จาก field
เออเออ
skill ของดราโกนิว เมื่อ retire rear guard จาก field สำเร็จ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สามพัน นี่คือเพลิงโลกันที่ลุกโชนอยู่ในไฟชำระ Burning Purgatorium Check the Drive Trigger ได้แล้ว Heal Trigger
Damage trigger check Heal trigger
เพนเลเซอร์
ป้องกัน
ได้ heal trigger กันทั้งคู่ จบ turn ที่ ห้า ด้วย damage หนึ่งต่อหนึ่ง ต้องบอกว่าสองคนนี้ สุดยอด
ไม่ยอมให้คลายผนึกของคุณไอจีหรอก
ทำไมล่ะ ทำไมนายถึงต้องทำขนาดนี้
ที่ฉันทำก็เพื่อคุณไอจิ แล้วก็เพื่อครอบครัวของฉัน ความทรงจำที่เลือนลางที่สุด ตั้งแต่ที่เริ่มจำความได้ ฉันก็ได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป ทั้งพ่อแม่ ทั้งบ้าน รวมถึงความรู้สึกทั้งหมด ตัวฉันที่ถูกรับไปเลี้ยงดู ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเด็กๆที่ผ่านชะตากรรมเดียวกับฉันมา แต่สุดท้าย ตัวฉันก็
มาเล่นกัน เล่นกันไหม อืม อ๋อจริงด้วย ฉันให้นะ เดี๋ยวฉันจะเล่นรถแทนก็ได้ <laughs> เร่งเครื่องเต็มที่บรึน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  อะ <laughs> เอาคืนมานะ เฮ้ยของดีนี่นะ
อยู่กับนายมันเสียของนะเนี่ย
เอาคืนมานะเงียบไปเลย
เฮ้ยพวกเราขอไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันนะ
เอาคืนมา เฮ้ จากนี้ไปรถคันนี้เป็นสมบัติของพวกเราเนาะ
เห็นด้วยเลย เฮ้
ฮะ อ่ะ ฮะ ไปเอาคืนมาให้ผมเหรอ
ก็นายให้ ไอ้นี่ฉันมานี่
ว้าว ขอบใจมากนะ
และนั่นก็เป็น ครั้งแรกที่ฉันรู้จักคำว่าครอบครัว
ไร
เฮ้
อ่ะ
แวนการ์ด ทำให้ครอบครัวของฉันใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ
โอ้
ว้าว
รู้ผลแล้วครับ ผู้ชนะเลิศการแข่งขันแวนการ์ด European Circuit ในปีนี้คือนักสู้โอลิเวียไกยาว
การสอนให้เด็กๆได้รู้จักแวนการ์ด มันคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจของฉัน ให้รู้จักความสนุกของการ์ดไฟ ทำให้เด็กๆพวกนั้นได้มีรอยยิ้มกลับคืนมา ให้พวกเขาได้รู้จักคำว่าครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง เหมือนที่ครั้งหนึ่ง ฉันเคยได้รู้จักมัน แต่ว่า ความสุขนั้นก็ถูกทำลายลงในพริบตาเดียว ด้วยสิ่งที่ เรียกว่าลิงโจ๊กเกอร์
ฮะ
สิ่งที่นายได้ทำลงไป มันได้สร้างรอยแผลไว้กับโลก ทำลายความสุขของพวกฉันจนไม่เหลือซาก ฉันไม่มีวันลืมความทรมานในตอนนั้นเด็ดขาด มังกรแห่งแสงผู้ได้รับพรจากทวยเทพ จงทำลายโซ่ตรวนนั้นด้วยเปลวเพลิงสีคราม ไร Liberator เพลิงสีคราม โพมิเนนต์คลอ ซิกเมต จงมอบค้อนเหล็กแห่งการพิพากษาให้แก่ผู้ที่ผิดสัตย์สาบาน Liberator แห่งคำสาบานอัครเวลลีเจน ไคโทชิกิ นายมันไม่มีสิทธิ์จะไปคลายผนึกของคุณไอจีหรอก
ใคร